นะคะท่านแรกเลยนะคะ เด็กหญิงดวงรัตน์อนุวัฒน์พรวิสิทธิ์นะคะ น้องนัทค่ะ
นะครับ เด็กหญิงโชติกาอยู่เย็นนะครับ น้องโฟนครับผม
ค่ะ เด็กหญิงสุภาสินีศรีแนะ น้องจริงๆค่ะ
เด็กหญิงนารดาตาลานนะครับ
ไม่ น้องปาล์ม
น้องเนยครับ
เด็กหญิงภาวินีแซ่ภูน้องเอิญค่ะ
ไม่ดึงไม่ดึงกระโปรง
เด็กหญิงอัญชลี
ไม่เอา
ก่อนก่อนก่อนลำครับ
กอลำ
ไม่จับ
นะครับน้อง
ค่ะ
กระโปรงค่ะไม่จับ
เอสเธอร์ครับผม
เด็กหญิงมาริยาตรีเลิศมาลาน้องเกรซค่ะ
ปรากฏว่าลูก ลูกไม่มองเราเลย เหมือนกัน
เด็กหญิงอันเอ่ออันรดานะครับบรรจงชีพน้องไอครับ
เด็กหญิงกันนิกาพุทธวงศ์นะคะ น้องใบเตยค่ะ
เด็กหญิงอีสเอ่ออีสเตอร์นะครับขุนทองน้องน้ำผึ้งครับผม
ไม่เอาไม่ดึงเป็นไรคะ
ค่ะเด็กหญิงพรหมพรนินวัฒนานนท์น้องปาล์มนะคะ
ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่
เป็นคนสุดท้ายเลย
น้องปา
และเวลานี้น้องๆก็โอ้โหสวยงามมากๆนะคะ สีแดงสวยสง่าน้องๆพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว คุณพ่อคุณแม่พร้อมหรือยังคะ
ปวดฉี่เหรอลูก
พร้อมหรือยังคะกล้อง
อ่า
แป๊บหนึ่งค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครับงั้น
แป๊บหนึ่ง
ขอเชิญพบกับชุดการแสดงครับพระเจ้าประทานเลยครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ